ฟาริดาเฮิร์บ น้ำมันไซตูนชีฟะ น้ำมันมะกอก ชนิดแคปซูล 100% ป้องกันโรคผิวหนัง ลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ลดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน ป้องกันโรคกระดูกพรุน เสริมสร้างกระดูก ลดภาวะเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง ต่อต้านความเสื่อมถอยของสมอง เหมาะสำหรับใส่อาหารเด็กอ่อน มีคุณสมบัติใกล้เคียงน้ำนมมารดามากที่สุด ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยการไหลเวียนโลหิต ระบบย่อยอาหาร ช่วยให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดภาวะเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง สนใจติดต่อได้แล้ววันนี้ โทร 081-614-2826 ฟาริดาเฮิร์บ น้ำมันไซตูนชีฟะ น้ำมันมะกอก ชนิดแคปซูล 100%